นะครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับผม Uke-Uke Cast Gaming อีกแล้วใน Outlast Whistleblower นะครับอ่าโอ้ยแหลกอ่านี่อาจจะไม่ค่อยชินสักหน่อยนะครับ เพราะว่า อ่าได้คีย์บอร์ดมาใบหนึ่งตัวนะครับ เป็น Razer Blackwidow Ultimate Chroma นะครับ เป็น Green Switch นี่อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ เวลาผมกดคีย์บอร์ด แต่ไม่รู้ว่าเสียงเข้าหรือเปล่า นะ <laughs> โอ้โอ้ shit โอ้โอ้ shit โอ้ shit คริส โอ้ มันเห็นด้วยอ่ะ เอ้า ทำไมไม่โดดวะ ทำไมไม่โดด ทำไมไม่โดด เฮ้ย เอ่อ คือ layout ของ Black Widow นี่มัน <laughs> วางมือผิดนี่มัน กดไม่โดนเลย โอ้เชต เอาอีกแล้วครับ คิส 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 โอ้ยน่าจะไม่เห็น โอ้ เฮ้ย เออ โดดดิวะ ปิดด้วยครับ เออ รู้สึกว่าเล่นก็อะไรก็ติดขัดไปหมด <laughs> เป็นไรวะเนี่ย เอ้ย ไม่มีฐานอีก ฐานก็เหลืออยู่สี่ก้อนนี่ ปิดครับ ปิด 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 ปิดคริสต์มาส อุช อ่า ช่องแคบ
Attention Murkoff personnel, an emergency evacuation is in process. Please proceed immediately through the administrative block to exit.
เอ อเลือดโอ้
Patients under restraint are advised to remain calmly in their room until help arrives.
ไอเศษ โอ้ยกระตุกโอ้
Thank you for your cooperation.
ย นี่ไปได้ไหม ไปได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยไป
In order to learn was that if you show a caveman our technology, you would think it was magic. And if you showed old man magic, you would think.
ไม่มีฐานให้เลย ดาว อันนี้เหมือน ผมจะไม่ผิดเหมือนตอนที่เราเล่น ในภาคแรกใช่ไหม ผมว่าใช่ที่เรากระโดดลงไป Follow the Mud ผมว่ามันน่าจะไปทางอื่น เอ้ย exit ทางนู้นนะครับ มันมีประตูทางนี้แง่ไหมผมไปทางนี้ก่อนดีไหม
Oh God, one of them's coming! It's not even human anymore!
เอาเอา
Block it! Shut it in!
อะไรของมัน ไปทางนี้ ไปทางไหนก่อนดีวะ ทางนี้นะ
Don't you fucking look at me!
มันเป็นอะไรกัน มันมีแฟ้มครับ
Fuck you! Fuck you, you
โอ้ยเฮียด่ากูอีกไอ้สัตว์ ทำไมภาค Whistleblower แฟ้มแต่ละแฟ้มมันค่อนข้างจะใหญ่ เอ้ยไม่ใช่ใหญ่ยาวครับ เล่นเอาขี้เกียจอ่านเลยทีเดียว อันนี้เหมือน เอาไว้แอบหรือเปล่า เพราะมันไปไหนไม่ได้เลย
Come here! No more sickness! Don't you fucking look at me!
โอเคครับ
I'm not the sick one!
สงสัยจะไปทางนี้แล้ว ไปทางไหนดีวะ ทางนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ยโอ้ยเฮียคิด โอ้ยอย่า มาตอนไหนวะ วิ่งมั่วเลยโห อ่ะ เอาออกมาข้างนอกเฉย What the ข้ามไม่ได้ด้วย ออกมาข้างนอกซะงั้น อ่าลงก็ลง มีแฟมครับ โอ้ เสียงอะไรวะ ดันครับ เอ้า <laughs> ก็ทางเดิม อ่าเราไปทางไหน เดินตามแสงไฟตลอดแล้วครับ ไปไม่ได้ ทางนี้ได้ไปได้นะครับ รีโหลดกันแป๊บนึง ผมเกลียดเวลาออกมาข้างนอกนะครับ มันต้องแบบเหมือนสุ่มทางอะครับ เราก็ไม่รู้ว่าไปทางไหนได้ มันก็ต้องเดินมั่วไปเรื่อย ทางนี้น่าจะไปได้ครับ เดี๋ยวก่อนผมมาทางนี้ก่อน ทางนี้ไปไหนไม่ได้ โอเค ไปทางนั้นแหละครับ โอ้หัว หัว หัวทะลุ อะไรวะ เออ เออ ดูเสียงอะไร โอ้ยหมาหอน ทางคุ้นๆอีกแล้วนะครับ ไปไม่ได้ เออ เออ ใครใคร กดทัน คิว อาร์ โอ้ เรียกใครวะ ใครอยู่ตรงนั้นวะ นี่ไปได้ไหม ไปได้ มาทำไมเฮ้ย มาไม่มีอะไรเลย โอ้ชิต ไฟช็อต แล้วผมจะไปยังไงครับเนี่ย นี่น่าจะไปได้นะครับ โอ้ชิตโดนอีกแล้ว แล้วต้องไปทางไหนล่ะครับเนี่ย ไปทางนี้ดู มันคือทางที่เรามา ใน game มันจะให้เราไปไหนอะครับเนี่ย เดี๋ยวรีโหลดก่อน มาไม่ทันไรสองก้อนแล้วครับ ปวดนิ้วมากเลย ทางนี้ลงมา ลงมาแล้วไปไหนได้ หรือเจอแบตครับ เสียงอะไรวะ
Murkoff sons of bitches, aren't you? I want to show you something! Blood will out! There are always
เสียงอะไรวะ
always wounds!
อ่า นี่ดับไฟแน่เลยครับ โอเค ผมรู้แล้วไปไหน อันนี้ก็เหมือนดับไฟนะครับ น่าจะ ไปทางเดิมได้แล้ว ไปหาให้เราโดนช็อตกระจุยกระจายเมื่อกี้ เออ โอเค อ้าว ยังช็อตอยู่เลย อ่า แล้วจดโน้ตอะไรคะ <laughs> ไม่ได้ดูเลย ผมก็ว่ามัน จดอะไรมากมายครับ เป็นกีสวิตช์นี่มันค่อนข้างจะปวดนิ้วนะครับ เพราะว่าแข็งเลยทีเดียว แล้วผมก็ดับไฟแล้วไม่ใช่เหรอครับ เนี่ย มันก็ยังช็อตอยู่แหละ หรือว่าไปทางไหนได้อีก ไม่มีแล้วมั้ง แต่ลองเทส โอ้เชื่อโอ้ชิตเนี่ย ผมว่า game มันชักกวนตีนแล้ว ก็ดับไฟแล้วนะเฮ้ย ให้ไปไหนต่ออะ เดี๋ยวผมลองเดินลงไปดูใหม่ ในนี้มีเลือด มันก็ไปไม่ได้ ผมยังไม่สับลงอีกเหรอ โอเค โอ้ shit โอ้ shit โอ้ไอ้บ้าเอ้ย ตกใจหมด อย่าตามกูมาเฮ้ย โอ้ยยังยังวิ่งตามอยู่เลย เก็บพลายก่อน เก็บเก็บ ไม่เอาก็ได้ไอ้เหี้ย ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย ได้แล้วได้แล้วโอ้ย วิ่งวนก่อนวิ่งวนก่อนวิ่งวนวิ่งวน ไปทางไหนวะ อุ้ยทางนี้ล็อก ทางนี้ก็ล็อกโอ้โห นี่นี่นี่ ไปดิเอ้ย ปล่อยกูเถอะไอ้เหี้ย มันไม่ตามมาเว้ย เฮ้ย ปิดก่อนอีบ้า ต่อยกูทำไมเนี่ย เออ โอเค โอ้ วอลเลเดอร์วอลเลเดอร์ อะไรครับไปไป โอ้ผมไม่ได้เปิดพัดลมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงลมเข้า เหงื่อตกเลยทีเดียว นะผมว่าเราต้องมีแบต นะมารีโหลดเลย อ้าว ลงน้ำ เอ้ย เฮ้ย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  ใครใคร เอาบ่ ที่จริงมันเดินเลาะมาได้ครับ ไปลงน้ำทำไมวะ ทีนี้ไปได้นะครับ ผมไปทางอื่นละ อ่า นี่ไง มีถ่าน ไปไม่ได้ครับ อ่า ผมว่าน่าจะ ไปทางนี้แหละครับ อุ้ยชิโอ้ โอ้ หล่นไปจากข้างบนครับ ต้องมีใครอยู่ข้างบนแน่เลย โอ้ น่ากลัวสัตว์อ่ะ เอ้ยเหนื่อย <laughs> โอเคครับ ฮึบ เออ ค่อนข้างคุมลำบากนะครับ เพราะว่า เอาคีย์บอร์ดกับเมาส์วางไว้บนพื้นเลยนะครับ แล้วก็นั่งพื้น ครับ เนื่องจากว่า อ่า ต้องลงมาเฝ้าบ้านนะครับ ก็เลยมาแขวนข้างล่างดีกว่า แต่ไม่ใช่อุปสรรคครับ ใจมันรักครับ ให้ปีนไปถึงไหน game นี้ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งครับ คือมันตกได้นะครับ ซึ่งผมไม่ชอบ game ที่ไม่ เดินแล้วตกได้ ไม่มีอะไรใช่ไหมอ่า โอเค ก็น่าจะทางนี้แหละครับ โอ้โห โอ้โห ไปถึงไม่ได้เอ้ย โอ้ เอ้ยเอ้ยอย่าอย่า โอ้โห เอ้ยเฮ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 ้ยอย่าหักเฮ้ยหักอ้า โอ้โหเจ็บแทนอือหือ โอ้โห เจ็บแทนเลยครับ ไอ้ โอ้ โหผมนี่จี้แทนเลย
Don't need any sisters. Maybe some
คุณเซฟแล้วครับ
some girls
อ่ามันว่าผมขอจบคลิปไว้แต่ตรงนี้ดีกว่านะครับ
like you and me.
โอเค
We have
ชอบกดไลค์แชร์แชร์นะครับแอดเวน เจอร์
Grow some hair.
ฮชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะครับ กดปุ่ม subscribe ที่โลโก้ด้านขวาบนได้เลยนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ใน part หน้านะครับ สวัสดีครับ